เอาใหม่ไม่เป็นไร อ่ะค่าค่าของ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  L นะ อย่าลืมนะครับ V L V L อ๋อทำไมมันไม่ได้นะครับ V L มันเท่ากับ L di by dt นะเพราะฉะนั้นค่า initial condition ต้องเป็น I นะครับ ก็คือ I ที่ศูนย์ลบเท่ากับ I ที่ศูนย์บวก เท่ากับ I ที่ศูนย์เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงทันทีไม่ได้เนาะ C ถ้าเป็น C ก็จะเป็นอะไรครับ I C เท่ากับ C dv by dt เนาะ V ที่ศูนย์ลบเท่ากับ V ที่ศูนย์เท่ากับ V ที่ศูนย์บวกเนาะเพราะฉะนั้นคำว่าค่า initial condition ของ L ก็คือ I นั่นเอง I ที่ศูนย์ลบหรือ I เท่ากับ I ที่ศูนย์นั่นแหละอันเดียวกัน โจทย์เขาไม่ได้บอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมีกระแสสะสมเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้บอกให้ตีความไปเลยว่ากระแสมันเท่ากับศูนย์เนาะถ้าถ้าเราจำได้โจทย์ก่อนหน้านี้ที่มันเป็น source free เนี่ยเขาจะบอกว่า I ที่ศูนย์เท่ากับ สิบ แอมป์เพราะฉะนั้นค่า initial condition ต้องเป็น สิบ แอมป์แต่ในที่นี้เขาไม่ได้บอกอะไรเลย เราก็ตีความไปได้เลยว่า I เท่ากับศูนย์ยกเว้นถ้าเรามีแหล่งจ่ายตอนเริ่มต้นมาจ่ายให้มันก่อน แล้วเราสามารถคำนวณได้ อันนั้นก็ต้องคำนวณนะครับ ไม่ใช่ว่าไปโมเมว่าเขาไม่ได้บอกแล้วมันเป็นศูนย์เนาะนะครับ แต่บังเอิญว่าข้อนี้มันมีแหล่งจ่ายแค่อันเดียว แล้วมันไม่ได้สับสวิตช์ก่อนหน้านี้ เพราะนั้นเราก็จะตีความว่ามันเป็นศูนย์แอมป์นะครับ ถัดมานะครับ เราจะหา final value ก็คือเมื่อ t เข้าใกล้ infinity เมื่อ t เข้าใกล้ infinity ก็คือรูปร่างมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะก็คือสับสวิตช์ไปแล้วเนาะหรือถ้าเราเขียนให้มันถูกต้องจริงๆนะครับ พอ t เข้าใกล้ infinity จะเป็นยังไงครับ มันก็คือ อันนี้ก็คือ short circuit นั่นเองเนาะอันนี้ หนึ่ง K โอห์มนะครับ อันนี้ อันนี้คือเหมือนเป็นศูนย์โอห์มเพราะมัน L เป็นที่ ดี ซี ก็จะมีค่าเท่ากับ short circuit เพราะฉะนั้นถามว่ากระแสไหลผ่าน หนึ่ง เค ไหม ไม่ไหลผ่านครับ ก็จะไหลผ่านนี่อย่างเดียว มันจะกระแสจะไปในทางที่ง่ายที่สุด เพราะนั้น I ที่เกิดขึ้นที่ infinity เนาะ I ที่ infinity ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ มิลลิแอมป์เป็นเครื่องหมายบวกด้วยนะ เพราะว่ากระแสมันจะไหลทางนี้นะ I มันทางเดียวกันนะครับอ่ะอันที่สามนะครับเขาบอกว่าให้เขียน appropriate คือที่เหมาะสมรูปแบบของ natural response นะครับ พูดง่ายๆคือเราจะต้องเขียนค่า tau หาค่า tau เท่ากับเท่าไหร่ นั่นเองเนาะอันนี้คือหา tau เท่ากับเท่าไหร่นะข้อสามนั่นเอง tau เท่ากับอะไรครับ ในวงจร แอล ซี tau เท่ากับ L หารด้วย R เนาะในรูปนี้อย่างที่ผมบอกโดยทั่วไปเนี่ย L มันจะมีแค่ตัวเดียวหรืออย่างน้อยต้องยุบได้ให้เหลือตัวเดียว L เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเท่ากับ ห้ามิลลิเฮนรี่ R ล่ะ แน่นอนเราก็ Open Circuit ตัวนี้เอาไป เพราะนั้น R ก็จะเหลือแค่ตัวเดียวเหมือนกันก็ R เท่ากับหนึ่งกิโลเฮิรตซ์ถ้า R มีหลายตัวเราอาจจะใช้เทวนินหรือ R มีหลายตัวอาจจะยุบโดยใช้วงจรขนานอนุกรมอะไรก็ได้นะครับ เพราะนั้นค่า tau ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าคูณสิบยกกำลังลบสามหารด้วยหนึ่งคูณสิบกำลังสามก็คือห้าคูณสิบยกกำลังลบหก sec เนาะ นะครับ อ่ะแล้วทำยังไงต่อ พอเราทำตรงนี้ได้หมดเสร็จปุ๊บนะถ้าถ้าใครจำสมการนะครับ ที่ผมบอกคือเวลาเราเขียนสมการเนี่ยนะครับ ก็คือให้ดูรูปนี้เป็นหลักเนาะนะครับ คือไม่ต้องจำอันนี้ก็ได้นะครับจำให้อยู่ในรูปของของค่านี้ก็ได้ครับ ค่า final value บวกกับในวงเล็บ ค่า initial ลบกับ final แล้วก็ e ยกกำลัง t หารด้วย tau เนาะอันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นรูปแบบของ general form เนาะเพราะนั้น เราก็จะเขียนรูปแบบของสมการที่เป็น final เนาะหรือเราเรียกว่า complete response ก็ได้ complete response นะก็จะมีค่าเท่ากับ ในที่นี้เราหา i เนาะ i ก็จะมีค่าเท่ากับ i ที่ infinity นะครับ บวกกับ i ที่ศูนย์ นะจริงๆศูนย์ลบศูนย์บวกหรือศูนย์อะไรก็มีค่ากันเท่ากับ i infinity คูณกับ e ยกกำลัง t หารด้วย tau มีคนถามว่า เอ๊ะผมต้องจำตัวนี้ไหมจำง่าย แต่ถามว่าที่มาที่ไปยังไง ให้ไปดูในวิดีโอว่าทำไมตัวนี้มันถึงมีค่าเท่ากับค่าเริ่มต้นลบกับค่าตัวนี้ เนาะมันมีที่มาจริง ๆ มันมันสามารถ derive ได้นะ มัน derive ได้นะว่าว่าค่าตัวนี้มันมาจากไหน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยต้องจำนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ เพราะเราก็แทนค่าเข้าไป i infinity ก็คือเท่ากับสี่มิลลิแอม เนาะ i ศูนย์ก็คือศูนย์ลบสี่มิลลิแอม นะครับ e ยกกำลัง t หารด้วย tau ก็คือ ห้าคูณสิบยกกำลังลบหก นะครับ นะ ถ้าเราเขียนสมการใหม่ก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น i ที่ t อันนี้มันมี ศูนย์ก็คือเป็นลบใช่ไหมครับ ก็คือเราเราอาจจะดึงสี่มิลลิแอมออกมาก่อนก็ได้ นะครับ แล้วก็หนึ่ง ลบกับ e ยกกำลัง t หารด้วยห้ายกกำลัง คูณสิบยกกำลังลบหกนั่นเอง แอม นะอันนี้เราได้คำตอบแล้ว นะครับ เราได้คำตอบแล้ว ถามว่ารูปนี้เป็นเป็นยังไงเนาะเราก็ลองอันนี้คือ t เมื่อ t ที่มากกว่าเท่ากับศูนย์นะ all หมดเลยเนาะเราก็ลองแทนค่าก็ได้ครับ ที่ t เท่ากับศูนย์ลองลองแทนค่านะที่ t เท่ากับศูนย์ ศูนย์เข้าไปปุ๊บนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งลบหนึ่งได้อะไรครับได้ศูนย์แสดงว่า t เท่ากับศูนย์เป็นศูนย์แอมป์เห็นไหมรูปนี้ โอเคนะครับแล้วตัวนี้มันก็จะค่อยๆอะไรครับเมื่อ t เข้าใกล้ infinity ล่ะ t เข้าใกล้ infinity i นี้เท่ากับศูนย์ t เข้าใกล้ infinity เกิดอะไรขึ้นอันนี้คือ t ยกกำลัง infinity คือเป็นศูนย์เพราะนั้นหนึ่งลบศูนย์ก็ได้อะไรครับได้หนึ่งเพราะฉะนั้น t เท่ากับ infinity i ก็เท่ากับสี่มิลลิแอมป์ เห็นไหมตัวนี้ t เท่ากับสี่มิลลิแอมป์จะอยู่ตรงนี้ นะครับเห็นไหมถ้าเราสับสวิตช์ t ไว้มันตัวนี้เหมือน short circuit อ่าอันนี้ถูกแล้ว ทีนี้คำถามข้อที่สองก็คือเขาถามว่า เวลาเท่าไหร่ถึงจะสองมิลลิแอมป์เนาะก็คือหา t นั่นเองเนาะนั่นก็หมายความว่า ถ้า i เท่ากับสองมิลลิแอมป์นะครับ t จะเท่าเท่ากับเท่าไหร่ มิลลิแอมป์ตัดมิลลิแอมป์ไปนี่นะครับก็คือหนึ่งอันนี้ก็คือสองนะครับเพราะนั้นก็คือหนึ่งส่วนสอง นะครับเท่ากับหนึ่งลบ e ยกกำลัง t หารด้วยห้าคูณสิบยกกำลังลบหก นะก็ย้ายข้างมา e ยกกำลัง t หารด้วยห้าคูณสิบยกกำลังลบหก เท่ากับหนึ่งอันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับทำไงครับก็ take natural log เนาะก็ take log anti log เข้าไปนะครับก็คือ เอ่อ t หารด้วยห้าคูณสิบยกกำลังลบหกเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ กดเครื่องคิดเลขนะครับหรือว่าเรามองเป็นย้ายข้างก็ได้ t ก็เท่ากับ เอาผมเอาลบมาด้วยเนาะลบห้าคูณสิบยกกำลังลบหก natural log ที่น้อยกว่ามันอ่ะมันก็จะมีค่าเป็นลบอยู่แล้วนะลบเจอลบก็จะกลายเป็นบวกนะครับ อันนี้กดเครื่องคิดเลขมาแล้วก็จะได้เป็นสามคูณ สามจุด มีมีจริงๆมีเฉลยตรงนี้นะนะครับ กดเครื่องเลขมาก็จะเป็น สามจุด สี่เจ็ด คูณสิบยกกำลังลบหก sec หรือ สามจุดสี่เจ็ด เอ่อ microsec นะ นะครับนะเห็นไหมเปรียบเทียบกันนะ สามจุดสี่เจ็ด ก็อยู่ประมาณแถวๆนี้ เนาะอันนี้คือ สามจุดสี่เจ็ด กระแสก็เท่ากับสอง มิลลิแอมป์ขึ้นมานะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ complete response เนาะอันนี้จริงๆอันนี้เป็นวิธีการหาเนาะเป็นวิธีการหานะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาดูโจทย์จริงๆก่อนว่ามันเป็นยังไง นะครับ